สวัสดีค่ะ วันนี้เอเดนกับแม่อ้ออยู่ที่
Siam Venezia
หัวหินชะอำนี่เองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรให้ทำกันบ้างค่ะ
ตามเอเดนมาเลยครับ
เริ่มจากมุมถ่ายรูปเก๋ๆนี่เลยค่ะ
ดูสิครับ เอเดนเป็นพระราชา
ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ เอเดนหิวน้ำซะแล้ว แวะซื้อน้ำก่อนนะคะ
โอ้โห กล้วยปั่นอร่อยมากเลย โอเคครับ ไปดู บ้านกลับหัวกันครับ
เฮ้ย เอเดนทำได้ยังไงเนี่ย
เอเดนไม่บอก เพื่อนๆต้องมาที่นี่ เดี๋ยวก็รู้นะครับ
ไปต่อที่บ้าน 3D Art กันเลยค่ะ เป็นห้องภาพ 3 มิตินะคะ
ว้าว เหมือนจริงมากเลย ระวังนะครับ The floor is lava. เย้ เอเดนชอบมาริโอ เอเดนเป็นได้ครับ
แวะดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นที่ล่องเรือเวนิสค่ะ สนามเด็กเล่นก็มีนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องๆจะเหงาค่ะ
เอเดนอยากดูสัตว์แล้วครับ เพื่อนๆครับ มีม้าอยู่นั่นครับ โห ขนนิ่มมากเลย ควายที่นี่ไม่ดุ แล้วก็น่ารักด้วย แต่เอเดนชอบม้าที่สุด
ก่อนกลับบ้าน แวะดูร้านค้าของที่นี่ก่อนนะคะ ที่นี่มีของหลากหลาย และราคาไม่แพงด้วยค่ะ
กดติดตามเอเดนด้วยนะครับ
อ้อ แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
แล้วเจอกันใหม่ นะครับ
บาย
บา ย